สวัสดีครับ วันนี้ครับจะพาท่านผู้ชมมาดูระบบการให้ปุ๋ยนะครับ ปุ๋ยน้ำนะครับ ผ่านระบบ น้ำหยดนะครับ ให้ปุ๋ยกล้วยนะครับ นี่ครับสวนกล้วย ตัวนี้ครับคือบริเวณที่เขาผสมปุ๋ยนะครับ เขาจะให้ปุ๋ยผ่านตรงนี้นะครับ นี่เทียนถังสีดำนะครับ คือถังปุ๋ยทั้งหมดนะครับ ก็จะเข้ามาผ่านเข้ามาตัว ปั๊มแรงดันตัวนี้นะครับ น้ำนะครับคือน้ำคือมาจากตัวนี้ครับ ตัว ท่อสีม่วงๆนี่ครับ น้ำตัวนี้คือน้ำตัวเมนหลักนะครับ เมนหลักคือเขาจะฝังไว้ ตามแปลงนะครับ ตามถนนแบบนี้ครับ สังเกตเห็นท่อตรงแดงนู้นนะครับ เขาจะฝังท่อยาวมาตรงนี้ครับ แล้วก็จะมาขึ้นตรงนี้ครับ แล้วจะน้ำก็จะผ่านเข้ามา เข้าตัวสีดำๆตัวนี้ครับ คือปั๊มแรงดันตัวนี้นะครับ ผ่านปั๊มแรงดันนะครับ แล้วก็ส่วนปุ๋ยนะครับ ก็จะดูดออกมาอีกทีนึงครับ ผ่านเข้ามาตัวนี่ครับ ท่อดำๆนะครับ เนี่ยนะ ผ่านเข้ามาข้างในนะครับ ผ่านเข้ามาในแท่งดำๆตัวนี้นะครับ นี่ครับ ครับท่อปุ๋ย ที่ดูดมาจากในถังนะครับ ผ่านเข้ามาครับ โดยการทำงาน ผ่านระบบ กล่องควบคุมครับนี่ครับคือกล่องควบคุม กล่องควบคุมทั้งหมดนะครับ ในการ ปิดเปิด การผสมปุ๋ยอะไรทุกอย่างนะครับ โดยใช้ผ่าน Wi-Fi นะครับ มือถือนะครับ สามารถ เถ้าแก่สามารถนอนอยู่บ้านแล้วก็สามารถเปิดได้เลยนะครับ ปิดเปิดได้เลยนะครับ ทุกอย่างจะขึ้นอยู่กับตัวนี้ครับว่า เราจะดูดปุ๋ยต้องการปุ๋ยมาเท่าไหร่นะครับ มาผสมกันตรงนี้นะครับ แล้วก็ปล่อยน้ำไปเท่าไหร่ แล้วก็ยังมาออกตรงนี้ครับ ออกไปแรงดันน้ำตรงนี้นะครับ เข้าไป ในแปลงนะครับ ออกไปท่อนู้น ไปส่ง เมนหลักฝั่งนู้นอีกทีหนึ่งครับ เพื่อไป จ่ายเข้าสวนกล้วยอีกทีหนึ่ง นะครับ นี่คือนี่นะครับคือถังปุ๋ยนะครับ ปุ๋ยทั้งหมดเลยครับ ปุ๋ยเขาจะเป็นปุ๋ยที่เขาเอารถมาส่งนะครับ เราไม่รู้ว่ามันเป็นสูตรอะไร เขาจะผสมมาจากโรงงานเลยนะครับ เหมือนรถไอ้แท้งน้ำมันเรานี่แหละมาเทใส่ ถังดำตรงนี้ไว้นะครับเนี่ย ตัวนี้ก็จะเป็นอีกปั๊มอีกตัวหนึ่งนะครับ ปั๊มใหญ่ตัวนี้ตัวใหญ่หน่อยขึ้นมาหน่อยครับ คือตัวนี้ใช้แปรงใหญ่ครับ นี่ครับ ก็จะเป็นเหมือนกันครับ ตัวดูดปุ๋ย ครับ ดูดปุ๋ยเข้ามานะครับ เข้าไปในปั๊มนะครับ ก็จะเป็นกระบวนการของเขาอยู่ในปั๊มนี่แหละครับ อันนี้ผมก็ไม่มีความรู้มากเท่าไหร่นะครับนะ อยู่ในปั๊มนี่แหละ แล้วมันก็จะจ่ายออกไปอีกทีนึงนะครับ จ่ายเข้าไปในสวนอีกทีหนึ่งนะครับ โดยทุกอย่างก็จะผ่านตัวควบคุมตัวนี้แหละครับ ในกล่องนี้ก็จะมีแบตเตอรี่อยู่ข้างในนะครับ เชื่อมต่อกับโทรศัพท์ของนายจ้างนะครับ เถ้าแก่นะครับ สามารถปิดเปิดอยู่บ้านสามารถปิดเปิดได้ครับ นี่คือเป็นถังปุ๋ยทั้งหมดครับ นี่ครับหัวจ่ายต่างๆนะครับ ปุ๋ยและน้ำก็จะส่งมาตามท่อนะครับ ท่อดำตัวนี้ท่อประมาณ 2 นิ้วครึ่ง ประมาณ 2 นิ้วครึ่งหรือ 3 นิ้วนี่แหละครับ แล้วก็มาแยกอีกทีนึงครับ เดินไปนะครับ แล้วก็ปล่อยไปเป็นแถวอีกทีนึงครับ นี่ครับ มาแยกออกอีกทีนึงครับ เป็น 3 เส้นนะครับ นี่ครับ เป็นท่อ PE ทั้งหมดนะครับ แยกไปอีก 3 เส้นนะครับ ตามแถวแต่ละแถวแต่ละแถวนะครับ นี่ครับ การปลูกพืชที่อิสราเอลนะครับ ส่วนมากเลยนะครับ จะใช้ระบบน้ำหยดนะครับ เพราะว่าเขาว่ามันประหยัดน้ำแล้วก็เป็นการใช้น้ำให้เกิดประโยชน์ที่สุดนะครับสำหรับอิสราเอลนี่นะครับ คือตรงที่จ่ายปุ๋ยนะครับ ท่อน้ำนะครับ น้ำมาจากเมนหลักนะครับ ผ่านกระบวนการต่างๆแรงดันน้ำก็อยู่ที่ประมาณ อันนี้อยู่ที่เท่าไหร่ครับอันนี้อยู่ที่ 4 บาร์ครับแรงดันน้ำ4 บาร์แล้วก็ออกไปท่อเล็กก็จะลดลำดับลงไปนะครับ ตามขนาดของท่อนะครับ ถ้าเราปล่อยแรงดันเยอะ ท่ออาจจะแตกหรืออะไรเสียหายได้ เขาก็จะลดแรงดันลงไปอีกนะครับ อันนี้คือตัวหลักแรงดันก็จะสูงหน่อยนะครับ เพราะว่าตัวนี้เป็นน้ำแรงดันสูงนะครับ ก็เหมือนคล้ายๆ เหมือนน้ำประปาบ้านเราครับ ผ่านเข้ามาแล้วก็เราก็มีหัวจ่ายน้ำอีกทีหนึ่งครับ มาต่อน้ำออกไปนะครับ ไปจ่ายเข้าในสวนนะครับ ที่อิสราเอลนะครับ ในพื้นที่เกษตรนะครับ เขาจะมีระบบน้ำแบบนี้ครับ วางไว้หมดนะครับ เป็นท่อน้ำแบบนี้ครับ ตามสวนตามอะไรมีทุกที่ครับ ถ้าเราไปขี่รถไปตามถนนหนทางแบบนี้ครับเราจะเจอแบบท่อแดงๆนะครับปักไว้ก็คือ เส้นน้ำนะครับ น้ำที่เขาฝังไว้มีแทบทุกที่ครับ ไปฝั่งนู้นก็มีนะครับ ขึ้นไปฝั่งนู้นมีหมดครับ ไม่ว่าเฉพาะตรงสวนนี้นะครับ ตรงสวนอื่นก็มีเหมือนกันนะครับ เป็นเหมือนกันหมด เขาจะเดินน้ำไว้แบบนี้ทั้งหมดครับ เวลาเกษตรกรเขาจะใช้น้ำนะครับ เขาก็จะซื้อตัวแรงดันแบบนี้นะครับ มาใช้ มาต่อออกจากท่อใหญ่แบบนี้นะครับ ถ้าเปรียบเหมือนบ้านเราก็คือ เราต่อท่อน้ำเข้าบ้านเราเองนั่นแหละครับ แล้วก็จะมีมิเตอร์น้ำอะไรพวกนี้นะครับ ต่อเข้าไปในบ้าน แต่อันนี้คือว่ามันเป็นสวนนะครับ เราก็ต้องต่อเข้าสวนอีกที นี่ครับ ที่อิสราเอลนะครับ เขาจะใช้ระบบแบบนี้กันแทบทุกที่เลยนะครับ สำหรับในการทำเกษตรนะครับ น้ำนะครับ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นน้ำที่บำบัดมานะครับ หรือว่าเป็นน้ำที่เขาใช้การเกษตรโดยเฉพาะนะครับ อิสราเอลนะครับ เป็นประเทศที่มีน้ำจืดธรรมชาติน้อยมากนะครับ โดยฝนตกเฉลี่ยนี่แทบจะไม่ถึง 30 วันด้วยซ้ำครับ ต่อปีนะครับ เขาเลยต้องมีน้ำแบบพิเศษนะครับ ก็คือน้ำจากทะเลนะครับ กลั่นออกมาเป็นน้ำจืดเอามาใช้นะครับ เอามาใช้ในการเกษตรแล้วก็ใช้ในอุปโภคบริโภคนะครับ เดี๋ยวนี้ครับบ้านเราก็เริ่มมาใช้ระบบน้ำหยดกันเยอะแล้วนะครับ ที่ผมเห็นตามทั่วไปนะครับ ผมเห็นตามใน YouTube ในที่เขาทำนะครับ ก็จะเป็นพวกไร่มันสำปะหลัง ไร่พริก ไร่ข้าวโพดอะไรพวกนี้นะครับ บ้านเราก็เริ่มใช้เยอะแล้วเหมือนกันนะครับ ระบบน้ำหยด ผมว่าก็ดีนะครับ ใช้ระบบน้ำหยด มันก็ประหยัดน้ำไปด้วย รัฐบาลเขาส่งเสริมการเกษตรดีมากนะครับ ก็เลยทำการเกษตรเลยได้ผลผลิตที่ดีนะครับ แล้วก็ราคาก็สูงด้วยนะครับ ราคาพืชผักที่อิสราเอลนะครับ ไม่ล้นตลาดเหมือนบ้านเรานะครับ ราคาก็จะคงที่นะครับ รอบหน้านะครับ เดี๋ยวจะพาไปชมระบบน้ำข้างในสวนอีกทีหนึ่งนะครับ ที่เขากำลังจะทำการปลูกเร็วๆนี้นะครับ เดี๋ยวจะพาไปดูอีกทีหนึ่งนะครับ คลิปนี้เอาไว้เพียงแค่นี้ครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม ขอบคุณมากๆครับสำหรับการติดตามรับชมนะครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่ครับผม ขอบคุณครับ